สวัสดีครับผม ครับ วันนี้พบกับช่องเด็กหลังเขาครับ เรามาอยู่ในป่าปาล์มกันเลย เรามาโหรานะครับ โหราด่าง โหราใบห่ออะไรแบบนี้นะ โหราทอง กำลังเป็นยอดนิยมเลยตอนนี้ ตระกูลโหรานี่ ผมแลนะ แต่มันค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เนี่ยเราไม่แหลงมาก เราไปชมกันเลยนะครับนะ เนี่ยเดินหน้าเลย โอเค เราก็เดินหน้ากันเรื่อยๆ เลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ หลังเขา ธรรมชาติสวยๆ สวยๆ เลยครับเพื่อนๆ พี่ๆ ครับ โหรามาก แต่ว่าไม่พบด่างทีครับ เยอะแยะ ลูกเล็กเด็กแดงเต็มหมด ครับ ประมาณนี้ครับ เยอะเยอะ อย่างเยอะ นี่มีสวนทุเรียนเขากัน โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวผมก็ถ่ายเลยอีกทีนะ เวลาพบครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินครับผม ธรรมชาติ ธรรมชาติ พบแล้วเพื่อนๆ เออ พบแล้วครับผม สุดยอด ผมว่ามันไม่ไกลแน่เลย ไม่ไกลแม่น ตอนนี้ เดี๋ยวสุดยอด ผมไม่เอาได้ของเคยทีนะ สุดยอดนะ แล้วว่าไม่ใช่ใบห่อนะ มันเป็นใบไอ้นี่ ใบมวน ใบมวน เดี๋ยวเลย เพื่อนๆ มีสามใบ มีสามใบ ไอ้ ผมไม่เอาเล่นทีอะ อันนี้ ใบมวนครับ โหราใบมวน ไม่ใช่ว่าหนอนห่อเลยนี่ มันห่อเอง หนอนไม่ได้ห่อเลย ไอ้ ช่วยอากาศ เลยเพื่อน ช่วยนั่น อันนั้นไปดูไอ้ข้างหลัง นมถังวัวเลยนะ สุดยอด ได้ราคาแล้วตอนนี้ ผมว่า หายากนั้น ผมไม่เอาเล่นที เคยมีนะครับ คอมเมนต์มาได้ ใครเคยพบแล้วนะเพื่อนๆ นะ ฝากติดตามกันนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ ไปครับทุกคน เราไปเดินแลปลานี้ก่อนว่า เดินขึ้นตาบนนู้นก่อนว่า เดี๋ยวเดินเลย เดินเลยนะครับผม ก็ไปเลยความที่ว่ากล้องมันสั่นด้วยนะครับ เพราะว่า ผมถือกล้องมาเจอคุยนะครับผมนะ ภาพมันอาจจะสั่นนิดๆ บางทีไม่นิด บางทีมันก็มากนะ เพราะว่าผมมาคนเดียวนะ ผมก็ไม่มีเพื่อนนะ แต่ว่าเพื่อนมันไม่บ้าเหมือนเราเว้ย เราบ้าก็บ้าให้จริงไปเลยนะครับนะ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยพบแล้ววะ ครับ หาเรื่อยๆ เนี่ยผมก็กวาดสายตาเรื่อยๆ ครับ เพราะว่ามันหายาก เผื่อทีมันเตะตาแบบนี้นะ ต้นหน้ามามนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปพบเวลาต้นพบกันอีกทีนะครับผม โอเคครับ มาพบแล้วครับทุกคน พบแล้ว พบแล้ว พบแล้วครับผม ไอ้ยาละก็ อ้าย พบแล้วครับ สองต้นเลย เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ด่างจริงๆ เลยนี่ต้นนี้ ด่างจริงๆ เลยต้นนี้กัน นี่ก็ด่างจริงๆ เลย ด่างจริงๆ เลย นี่ครับ อยู่แค่ๆ กันเลย โอ้ นี่แหละป้าน โอเคครับ แลตอนขุดกันเลย โอเค อันนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ผมขุดเสร็จแล้วครับผม ขุดเสร็จแล้ว นี่หนึ่งต้น สองต้น แต่ว่าคู่มันผมเอามากันนะ ผมขี้คร้านปลดดินนะครับ ขี้คร้านปลดดินนะครับ ด่างชัดเจนครับ ด่างชัดเจน มัน ไอ้แบบนี้เป็นด่างขาวครับผม ทีนี้ด่างยับออกเป็นมินแบบนี้ ด่างมินๆ นะ อันนี้มีด่างหิดนะ นี่ตรงนี้หิดเดียวแรงๆ ผมเอาไปลุ้นเฉยๆ ต้นนี้นะครับ โชคดีมากเลย หมาน หมาน หมานเลยวันนี้ครับผม โอ้ ด่างสวยๆ เลยครับ เนี่ยผมจะตุ้มดินไว้แบบนี้ ตุ้ม ตุ้ม ตุ้มกันมันเหี่ยวนะครับ ตุ้มดิน โอ้ พร้าแควกนะครับ ถึงตุ้มดินไว้ กำ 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 กำไว้นี่นะครับ มันเราจะถือหายกัน ถึงต้นมันจะได้ไม่เหี่ยวนะครับ เวลาเราไปถึงบ้านได้ก็มันก็สดอยู่แบบนี้ ถึงเอาปลูกเลยครับผม ไปเลยครับ ธรรมชาติ ครับ ฝากติดตามเด็กหลังเขากันนะครับผม นี่ประมาณนี้เลย นี่อยู่ในป่ายางก็ครับ แต่เดี๋ยวพอพี่เขาเหมือนนะ พี่เขามานู่น หากล้วยด่างกัน ก็มาถึงทัก ผมตกใจเหม็ด ไอ้ยาแล้วก็ตกใจจัดผม โอเค เดี๋ยวเดินหาต่อครับ ครับนี่ เราหาเรื่อยๆ เลยครับ โอ้ มาก มาก มากครับผม มาก อย่างอู้มัน แน่นเลยเพื่อนๆ เด้อ เจ็บไหม เพื่อนเด้อ ไอ้ อุ้ย ยอด อุ้ย อะไรแบบนี้นี่เพื่อน เพื่อนๆ โอ้ย จุดนั้นแบบนี้ ไอ้ ด่างขาวเลย มันกัดวันนี้ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางแล้ววันนี้ ช่วยกัด มันเลยตอนขุดว่าเพื่อนๆ นะ โอเค โอเค ไป ไอ้ยะ ไอ้ยะ ลองแทงให้ลึกๆ นะเพื่อนๆ นะ มันต้องเอาหัวมันขึ้นมากัน ปั๊บเข้าไป มันจะมีหัวอยู่ใต้ดิน ปั๊บเข้าไป ลงใต้เนี้ย นี่เพื่อนๆ มันต้นเล็กกัน ต้นเล็ก ต้นเล็ก โอ้ ดีไหมวะ ลองเอาไปเลยว่านะ โอเค โอเค ลองเลยว่าผมวะ เนี่ยขุดเป็นเทียบไปแล้ว โอเค เราไปเดินหน้าต่อเลย โอเค ไป ไปกันเลย เนี่ยครับ เราเดินหาที่ปะเนี่ยครับ คือว่า ผมก็ไม่รู้เนี่ยว่ามา มันมีไหมนะ เราก็มาเดินซุ่มหาอะไรแบบนี้ เราก็เดิน เดิน เดิน เดินเรื่อยๆ ครับ ผมออกจากบ้านน่าประมาณตี 9 เนี่ยเดินเรื่อยๆ แต่มากจริงตรงนี้ ผมเชื่อเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะตัดกันไปก่อนว่านะครับผม เดี๋ยวว่าตอนพบอีกทีครับผม พบแล้วครับเพื่อนๆ ด่างเหลือง ด่างเหลืองครับเพื่อนๆ ไอ้ยะ หัวขาด สุดยอดเลย หมดเลย หมดใจแล้วพี่น้องเอ้ย ใจอยู่แล้ว นี่นะครับเพื่อนๆ โอ้ โอ้ หลัด ด่างเหลือง เห็นกันไหมครับ อย่าแลยากขัดกรอง นั่นนะ เห็นไหมเพื่อนๆ ด่างเหลืองครับ ด่างเหลือง ด่างเหลือง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ประมาณนี้เลย มันเป็นด่างเหลืองอันนี้ โอเค เพื่อนๆ ในที่สุดเราก็พบกับโหราใบห่อครับ นี่มันจะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ใบห่อจ้า จ้า เราพบทั้งใบม้วนและใบห่อเลย ผ่าน วันนี้ผ่าน มัน ก็วันนี้นะครับ สรุปว่าได้ประมาณ 7-8 ต้นได้ครับ วันนี้ เนี่ย สภาพแวดล้อมนี่ก็ตี 4 เหลือเลย หรือว่า 16 นาฬิกาครับผม นั่นเลย ประมาณนั้น ผมก็อยู่กลางเขาเลย แต่เขาลูกนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ว่า เพราะว่าพบอีพบด่างตะกี้ก็มาไม่มีเลยครับผม นะ เพื่อนๆ กันนะ ผมก็ฝากเพื่อนๆ กันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ว่าถ้าว่าครบ 1,000 ผู้ติดตาม ผมจะแจกต้นไม้นะครับ ถ้าลุ้นกันได้เลยนะครับ เม้นไว้เลย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแจกของอีกทีนะครับ ครบ 1,000 ผู้ติดตามนะครับ ครับ วันนี้ บ๊ายบาย พบกันใหม่ครับผม ก็วันนี้มาสรุปยอดกันเลยนะครับ ผมได้แค่อาทิตย์ละครั้งเอง หนึ่ง สองต้นเอาเจนจัดๆ สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ เนี่ย เห็นชัดๆ ก็ประมาณแปดต้นนะครับ จะมีพวกใบห่อหนึ่งต้น ถึงกับใบม้วนหนึ่งต้นนะครับ ใบม้วนนี่ไม่แน่ใจว่ามันนี่กลับเป็นเหมือนเดิมไหมนะครับ ต้องรอเลี้ยงไปสักพักก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ผมก็มาอัปเดตให้อีกทีนะครับ